ดูด่วนตารางรับเงินเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ให้กับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับทั้งเดือนคนละ 3,500 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งหลังจากที่ภายหลังการประชุมของคณะรัฐมนตรี ได้มีการอนุมัติมาตรการโครงการเราชนะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเยียวยาประชาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ ซึ่งภายใต้ของโครงการเราชนะเพื่อมอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน และก็จะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนเท่านั้น ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ประมาณ 31.1 ล้านคน ใช้กรอบวงเงินประมาณ 2.1 แสนล้านบาท ซึ่งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็ไม่ต้องลงทะเบียนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับสิทธิ์ทันทีเลยนะคะ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์โดยทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางการโอนเงินนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะยังได้รับวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ คนละ 700-800 บาท เงินตรงนี้นะคะก็จะยังได้รับตามปกติเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 พ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปรูดซื้อสินค้าได้ตามปกตินะคะ เงินตรงนี้นะคะจำนวน 700-800 บาทนะคะ ก็จะใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการเงินเข้าของโครงการเราชนะนะคะ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินให้ครั้งแรกนะคะจำนวนเงินคนละ 675 บาทถึง 700 บาทนะคะ 675 บาทจะโอนให้สำหรับผู้ที่เคยได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้าจำนวน 800 บาทนะคะ ส่วนเงิน 700 บาทนะคะ ก็จะโอนให้สำหรับผู้ที่เคยได้รับจำนวน 700 บาทอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะโอนเงินโครงการเราชนะจำนวน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ต่อไปเป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ โอนเงินโครงการเราชนะจำนวน 675 บาทถึง 700 บาทนะคะ และอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ สรุปนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เคยได้รับอยู่แล้วเดือนละ 800 บาทนะคะ ก็จะได้รับเงินอาทิตย์ละ 675 บาทนะคะ คูณด้วย 4 อาทิตย์นะคะ ที่โอนเงินให้ 4 ครั้งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอนให้วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 19 และวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ โอนให้ 4 ครั้งนะคะ ก็จะรวมเป็นเงินของโครงการเราชนะจำนวน 2,700 บาทนะคะ รวมกับเงินที่เคยได้รับอยู่แล้ว 800 บาทนะคะ ก็จะเท่ากับได้รับอยู่ที่คนละ 3,500 บาทนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เคยได้รับอยู่แล้วเดือนละ 700 บาทในการรูดซื้อสินค้านะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะจำนวน 4 ครั้งนะคะ ครั้งละ 700 บาทนะคะ รวมแล้วนะคะก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะจำนวน 2,800 บาท รวมกับวงเงินที่ใช้ในการรูดซื้อสินค้าตามปกติอยู่แล้ว 700 บาทนะคะ ก็จะเป็นได้รับอยู่ที่คนละ 3,500 บาทนะคะ นี่นะคะก็คือตารางเงินเข้าของเงินโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ